สวัสดีครับ ตอนสายของวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวอย่างน้ำตกพรหมโลกครับ น้ำตกแห่งนี้จะตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลพรหมโลกอำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ผมจะพาแนะนำท่องเที่ยวตั้งแต่พื้นที่ลานจอดรถด้านบนนะครับ แล้วเดินเข้ามาเที่ยวชมน้ำตกแห่งนี้เลยละกันครับ
เริ่มต้นตั้งแต่พื้นที่ลานจอดรถยนต์แห่งนี้นะครับ จะเป็นลานจอดรถยนต์ที่เป็นเนินขึ้นมานะครับ แล้วทางด้านหน้านี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ สุขาลานจอดรถห้องน้ำคนพิการนะครับ ถ้าเป็นสุขาก็จะจะต้องเดินขึ้นมาทางด้านนี้นะครับ ตอนนี้เวลาเกือบสิบโมงนะครับ ยามสาย แล้วน้ำตกก็จะต้องเดินมาทางด้านนี้นะครับ เมื่อกี้ผมจ่ายค่าเข้าชมภายในน้ำตกพรหมโลกเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ สี่สิบ บาท แล้วก็ค่ายานพาหนะรถยนต์ สามสิบ บาท รวมเป็น เจ็ดสิบ บาทนะครับ มาชมพื้นที่ณตรงนี้หน่อยนะฮะ พื้นที่ปลอดเหล้าถาวรนะฮะ ป้ายน้ำตกพรหมโลกนะฮะ ข้อมูลณจุดนี้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพาเดินลงไปทางด้านล่างนี้นะครับ ตรงทางด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทางรถยนต์เข้ามานะครับ ผมขับรถยนต์เข้ามาจากด่านด้านหน้าประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ตอนนี้พาชมธรรมชาติณจุดนี้นะครับ แสงอาทิตย์สาดส่องเวลา สิบโมงเช้านะครับ ชมภูเขาต้นไม้สีเขียวณจุดนี้นะครับ เส้นทางถนนก็จะสร้างได้ดีครับ แล้วพาเดินลงไปทางด้านล่างนะครับ เที่ยวชมน้ำตกพรหมโลกเลยดีกว่า เห็นเขาโครงน้ำตกคร่าวๆแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินลงไปชมน้ำตกทางโซนด้านล่างนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ครับ โขดหินก้อนหินขนาดใหญ่ที่น้ำตกไหลผ่านครับ เดี๋ยวชมณจุดนี้ เดี๋ยวเลื่อนชมจากทางด้านซ้ายไปขวาก่อนละกันนะฮะ ดูสวยงามครับ ยืนณจุดนี้ก่อน แล้วผมก็พาเดินไปทางด้านนู้นก่อนละกันนะครับ จากที่เห็นจะเป็นก้อนหินขนาดใหญ่นะครับจำนวนมากเลย จะมีก้อนหินขนาดใหญ่แล้วก็ก้อนหินขนาดใหญ่มากนะฮะ ก้อนหินขนาดใหญ่มากก็จะมีอยู่โอ้โหจำนวนหลายก้อนเลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปต่อนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินหน่อยนะครับ เดินต่อไปทางด้านหน้านะฮะ มาชมทานน้ำตกณจุดนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เลื่อนชมณจุดนี้นะฮะ ตรงโซนนี้เหมือนเป็นแอ่งน้ำนะฮะ พักน้ำชั่วคราวก่อนที่จะไหลลงไปนะฮะ แล้วมาชมตรงจุดนี้หน่อยนะครับ เหมือนน้ำจะไหลตกลงมาจากด้านบนนะครับ เดี๋ยวมองภาพระยะไกลณจุดนี้ก่อน แล้วพาเดินมาชมตรงจุดนี้นะครับ เมื่อมาถึงณจุดนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะพาชมน้ำตกนะฮะ ทางด้านหน้านู้น เดี๋ยวซูมดูน้ำตกทางด้านหน้านะครับ เป็นชั้นน้ำตกลดหลั่นลงมาดูสวยงามนะครับ งั้นเดินไปต่อทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูระหว่างทางเดินนะครับ ที่เป็นก้อนหินขนาดใหญ่ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวมองลอดทางด้านนี้หน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมจะต้องเดินผ่านตรงเส้นนี้ ข้ามไปทางด้านหน้านู้นนะฮะ เมื่อเดินผ่านณจุดนี้มาแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาจะต้องเดินไปทางด้านหน้านี้นะฮะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นก้อนหินขนาดเล็กนะฮะจำนวนมาก เดินต่อไปครับ ทางด้านหน้า ตรงโซนแถวนี้ก็คงจะเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วเป็นแหล่งยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมน้ำตกพรหมโลกกัน จุดนี้ดูสวยงามน่าสนใจครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นเนินก้อนหินขนาดใหญ่นี้นะฮะ เนินหินขนาดใหญ่ตรงนี้ พาเดินไปเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ชมระหว่างทางไปด้วย ระหว่างทางก็จะเป็นคลื่นน้ำตกตรงนี้นะฮะ ไหลกระทบดูสวยงามมาก ตรงจุดนี้ก็จะเป็นธารน้ำที่ไหลเบาบางลงนะครับ ก็ดูสวยงามด้วยเช่นกัน จุดนี้นะฮะ ดูน่าสนใจ แล้วก็เลื่อนไปทางด้านบนนะครับ ซูมชมนะจุดนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ถอยกลับมานะครับ ให้ชมภาพระยะห่างไกลๆณจุดนี้ก่อน ผมพาเดินเข้ามาใกล้อีกหน่อยนึงนะฮะ ตรงตัวนี้ก็เหมือนเป็นแอ่งน้ำนะฮะ จุดพักน้ำ แล้วไหลลงตรงจุดนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วหลักๆก็จะไหลเป็นคลื่นนะฮะ ดูสวยงามทางด้านนี้ เดินมา พาชมอย่างใกล้ชิดนะฮะ ตรงจุดไฮไลท์ แห่งนี้ เดี๋ยวชมณจุดนี้ชัดๆนะฮะ ชมให้ชัดๆความสวยงามของน้ำตกพรหมโลก แล้วหันหลังกลับไปชมยังจุดที่ผมเดินผ่านมานะฮะ จุดนี้ก็ดูสวยงามดี แล้วซูมเข้าไปทางด้านหน้านะครับ ตรงจุดที่ผมได้เดินผ่านมา ยังไงวันนี้ผมขอเตรียมตัวจบการแนะนำรีวิวท่องเที่ยวณน้ำตกพรหมโลกเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ
สำหรับวันนี้ผมขอพาแนะนำท่องเที่ยวอย่างน้ำตกพรหมโลก ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราชเพียงเท่านี้นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาติดตามรับชมผลงานของผมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube โอ เข้ามากด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย แล้วหลังจากนั้นทุกท่านก็จะได้รู้ว่า ครั้งต่อไปผมจะพาไปท่องเที่ยวรีวิวที่ไหนต่อนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ